สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้จะมารีวิวสกิน Bloxy ของ Builder Man Builder Man กับขอเชสกินนะครับนี่ แล้วก็อันนี้นะครับผม เริ่มแรกเราจะรีวิวของเชสกี้ก่อนนะครับ ผมจะรีวิวเซิร์ฟวีตัวเองนะ โอเคไหมโอเคนะครับโอเค นี่เป็นไงล่ะนี่แบบขีดหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นขีดสูงแบบนี้นะครับเอาขอลบเสียง ถ้าเป็นแบบว่าสูงสุดจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ท่าฟัน ขอจะเปิดก่อนนะครับพอดีมันเละ กินไก่ เป็นการกินไก่เป็นกินถ้วย Bloxy Award ดาวอันนี้ตอนเต้น ตายเป็นแบบนี้ตอนตายนะครับ ตอนตายเป็นแบบเลยเอ้ยอย่าทำหน้าสิเอ้ย โอ้โห แย่จังเลย แล้วต่อไปขอ Builder Man นะครับผม โอเค นี่โคตรเท่ นี่แบบคุณภาพสูงโอ้โหโคตรเท่ มันเท่มากเลยครับคุณผู้ชม เราจะมาลองนี่เซนทรี เป็นแบบนี้นะครับ อ๋อเฟี้ยวดีนะเนี่ย แล้วถ้าเป็น ดิเซมเบอร์โอเคเป็นแบบนี้ ขอให้ ไอ้นี่ติดสถานะ poison แล้วกัน ส่วน poison ไหน poison นี่ไงเจอแล้ว ไงกับตัวฉัน เอาสักเลเวล5พอแล้ว15วิยา ตอนติดพี่ก็ไม่เปลี่ยนแปลกนะครับ เพื่อนแบบก็เท่ดีนะครับ ไหนลองเปลี่ยนเป็น killer สิ ดูชุบ ไหนดูสิ โอ้ โอ้ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยน โอเคคุณผู้ชมก็เฟี้ยวดีนะ งั้นเราจะเราไปเอาทดไปใช้สักสองตานะครับผม สักสองตาไม่รู้จะ35 นาทีหรือเปล่านะครับ เราสอนสกินนี้ไปรีวิวสักสองตา คือบอทซี่กับเทสซี่กับคอมพิวเตอร์แมนหนึ่ง โอเคนะครับ มาเริ่มกัน ถามแล้วจ้า ตืด ตืดตืดตืดมีข้อสงสัยนะครับ บางครั้งแม่มิชชั่นมันไปโดน ไงนะเดี๋ยวว่าไง มันไม่รู้ โอ้โหเบรกก็เบรกเมนผมอะไม่ใช่ว่าอะไรแต่คนนี้แต่เข้ามารับบล็อกไม่โดนหัวนะครับแปลก อ่ะต้องรออีกครับชอบนะ โอเคเป็นแบบนี้ โอเค โอ้ ถ้ามันเสียให้ โอเค อ่ะ โอ้ตอนนี้เลือดไหลเยอะ ก็ไม่ผมมีสี ใส่ ไม่ใช่ คือตายนะฮะคนเรามันคือจะโดนโอ้ยฆ่าตาย <laughs> ตลกดิ ฆ่าตลกเลย ปะ โอเคไม่ถูกกันเลยนะ ถ้ามันยาวเกินถ้ามันประมาณใกล้จะถึง15 นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น EP 2 EP ด้วยกันนะครับโอเคไหม น่าจะโอเคกันหมดแหละ นั่นรอที่ความเธออยู่ ฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้ว่าเธอที่ไหนเธอมาเธอมาเมื่อไร เธอจะมาว่าจะมาเมื่อไหร่ ฉันได้ทำไมไม่มานัดเอาไว้ทำไมไม่มา ใครที่ไม่รู้ว่าผมเป็นตัวมันผมแต่งตัวเป็นวานิตี้ใช่ เชื่อวานิตี้ เสร็จได้เสร็จทุกอย่างนะด้วยเสื้อของอัพโหลด เสื้อลายเสื้อไม่เป็นในโรบอท ไม่เป็นจึงเป็นตัวแดงแค่นี้เลย ว้าว นี่ไงของยูเดอร์แมน ไหนดูสิ มาดูกันว่าสายสปอร์ตอย่างผมกับ มาดูว่ายูเดอร์จะใช้คนไหนจะโอ้เอ็มซีด้วยไงออกเปิดมาเข้ามาโดน ไม่เออใช่ไหม นี่เป็นนะ โอ้พาโซ ว้าวพี่จะเข้าไปอยู่ในคอม พี่มันจะมือนะพี่ โอ้ประมาณที่เดียวกันนี่โอ้โห มาทับซ้อนกัน <laughs> ว้าวโอ้ยเปิดมาเจอคนแรก เลขบิวได้มีไม่ปีนผมยังมีเวลไม่ถึง10เลย ผมมีแค่7แค่7ผมมีคำถามทำไมเพลงของโนริ บาสกินมันเปลี่ยนเป็นของเจสเป็นเพสแลเชอร์ ร่างเอ้าไม่เอ้ยตัวจีนนี่หว่านี่ เรียกตายดีกว่า ทำไมอะทำไม ส่วนน่ะ คำถามทำไมเพลงเจสเพลงของสแลช ทำไมเพลงของโนริหลายสกินเดี๋ยวผมชี้ให้ว่าสกินอะไรบ้าง นี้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  นี้นี้ ทำไมมันเป็นเพลง นี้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 ด้วย มีแค่3สกินที่เพลงมันเป็นของตัวเองอยู่อะ แปลกมาก แบบไม่ใส่สกินด้วยโอเป็นเพลงอะไรเชอร์ มันเป็นอาหารมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ขนาดผมยังไม่รู้เลย แล้วใครจะไปรู้เลยไม่ผมถามพี่กดผมถามพี่กด ทำไม เขาเล่นไปสอบ ไม่เป็นไร จะเป็นได้เหมือนกันแต่มันยากในการฟันกว่า ตลกดีนะเนี่ยหน้าตาต่อไปเชสกีนะครับผม Bloxy Award น่าจะได้ตอนที่ เจอผมอะไร มาอะไร โอเคพื้นที่เต็มแล้ว ให้โสดกันหน่อย มาเจอกับเราสักหน่อย <coughs> โอเค มาลุยกันตานี้ ขอตานี้มันจะเป็นตานี้มันจะต้องหนีใกล้ตัวเองให้ได้ มันว่าเป็นสแลชเชอร์ โอ้ยไอ้นี่คนเดินไอ้นี่คนแท็บ แต่ มันเมื่อกี้มันเป็นแท็บคนนี้แล้ว นี่ครับเพื่อนดีกว่า เป็นไงมา โอ้ยหน้าจอมันแหลกอยู่ ว้า โอเค เจ๊ไก่ที่5 วิ โอ้ย ก็ดูว่าตาทัดโอ้โหอยู่นู่น แต่วาย โอ้ย เข้าไปบอสิ เอาอะไรนี่ นี่ไง เออ เอ้า กูฟันได้ เอาไป ฮะ อย่างนี้ เอาหายไปไหนกันหมดนะ เอ้า เมื่อกี้นี่ เอานั่นไง เห็นละ โอ้โห เราจะไปช่วยเอเลีย ไม่สิ เสีย ผมชอบเรียกเอเลียว่าเสีย เสียเอเลีย หรือเสียเฉยๆ ที่ไม่ใช่เสียเอเลีย เออ นั่งรอไก่อย่างมีความสุข ไม่ใช่ไก่สิ Bloxy Award อร่อยไหมไม่รู้ แต่น่าจะมีแต่ทอด น่าจะไม่อร่อยครับ มีแต่ทอด ไม่เป็นไร เขาไม่กิน เขาอม ทำแล้วเหรอ มา ไอ้เรากิน